สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ซี เอฟ Moto Conic Thailand นะครับ วันนี้มาพบสาระดีๆเกี่ยวกับการใส่ลูกยางนะครับของวินนะฮะเพื่อกันตะขอหลุดเข้าไปในตัววินนะครับ การใช้งานนะครับก็จะมีลูกยางนะครับ ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ มีน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่า เมื่อใส่แน่นแล้วนะครับอ่าก็ดึงวินเข้าไปนะครับ ตัวลูกยางจะเป็นตัวกั้นระหว่างนะครับ จะเป็นตัวกั้นระหว่างนะครับ ตะขอและหน้าวินนะฮะเพื่อปกป้องไม่ให้ตะขอหลุดเข้าไปด้านใน ในกรณีที่เราดึงวินเกินนะครับ เมื่อเราดึงวินเกิน จะทำให้ตะขอหลุดเข้าไปด้านในจะยากต่อการแกะออกนะฮะเพราะต้องถอดน็อตทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อแกะตะขอออกนะฮะรายละเอียดด้านในของอ่าตัวนะครับ ลูกยางก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ มีลูกยางฮะชุดน็อตแล้วก็ชุดหกเหลี่ยมนะครับ อ่าแล้วก็ถอดใส่ง่ายๆนะฮะถอดใส่ง่ายๆเลย ตัวนี้จำเป็นมากนะครับ อ่าเมื่อเราใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จะแน่นนะครับ แล้วเวลาดึงเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคครับ